อ่าแล้วก็สวัสดีท่านทุกท่านที่ผมครับ PaulJ Channel เดิมวันนี้วันนี้กันที่ว่า Old School เหมือนเดิมนะครับมาเรามาเล่นเกมของหาที่ชื่อภาคอีกเกมเลยนะครับเป็น เกมที่เหมือนคุ้นไหมก็คือคุ้นมาก และเพลงก็มันด้วยทุกคน โอเคในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น Old School ให้ทุกคนดูแต่ขอบอกไว้ก่อนว่าเกมนี้ ผมก็งงว่าทำไมสิบแปดบวกไม่รู้โอเคช่างมันเถอะ ผมก็เข้าไปเล่นกันเลยนะทุกคนไป ตอนนี้ผมก็เป็นคนนี้ลอรี่ลอรี่ทุกคน อันนี้ผมแอบแอบไปเล่นมาแล้วแอบไปเล่นมาแล้วแล้วนี่ใครเนี่ยไม่ได้อยู่ชั้นเดียวกันเนี่ยอยู่คู่ใคร เรื่อง ใครก็ใครก็ไม่ ใครก็ได้ตัวแล้วอ้าวว่าแบบนี้อีกโอ้โหเอ้ย โอเค นะ โอเคโอเคนายนายน่าจะต้องไปที่ วิชาต่อไปได้แล้วแอะผมว่าแปลผิดชัวร์ตอนเนี้ย โอเคไป โอเคมาแล้วหยิบไปก่อน ปีเป้ ไม่ เหมือนนี่ ไอ ท่อท่อแปะ ท่อ ท่อ พี วี ซี หล่นทุกคนเห็นไหม ยมพึ่ง ก็จะประมาณนี้แหละ เออสวัสดีเพื่อน เออเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ อ่าวาดรูปใช่ไหม เราเป็นคนดีจ้ะเอ้ย เราได้ A ด้วย นะถ้าขึ้นสีเหลืองแบบเนี้ย ขึ้นว่า ดูต่อไปภาพต่อไปน่าจะเป็นแม็กนะทุกคนโอเค เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวรอก่อน ครับ จะ ต้องมองอะไรเหรอครับดูดูดิ ต้องมองอะไรกันวะโอเค อ้าว เมื่อกี้ก็จะ
Hello.
เมื่อกี้แมตตี้จะโอเคคณิตศาสตร์ใช่ไหม Top half of artificial known as What is the top half of artificial known as งั้นหา trick ก็ได้
อ่างั้นหาท
งั้น ถ้าได้ยินเสียง เนี่ยมันจะมีประมาณนี้ฟังก่อน อ่า numerator numerator เสียงตบตบมือ เสียงนะครับไปดูเอ้า อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย อ่ามีกูอ่า good time good time ยันนะเออ เพลน พระราชา บ้าทายทายเป็นคำตอบที่ปัญญาอ่อน อย่า อย่าแอคเหมือนไม่มีอะไรให้ทำแมรี่แคทเตรียมไว้ตลอดเนี่ย เอาล่ะได้เวลาไปกินข้าวข้าวกลางวันแล้ว เพื่อเพื่อมีสุขภาพที่ดีดูต่อผมอ่ะผมมาเต็มอยู่แล้ว ฉันรู้ว่าข้าวต่อไปมานี่ลอรี่ นะ แต่นี่อ่ะเออ มามาก่อนเวลาควรไปรอข้างนอกไหมผมไม่รออะครับ ดูดิ กูแก้ใกล้เวลาแล้วทุกคนดูดิ โคตรร้อนเลย ยิน เออสวัสดียามบ่าย โอ้นี่ไม่ใช่นายเกรดและ ใครวะเนี่ย อ่า not free ก็ไม่ใช่เมื่อไหร่ก็ นี่เลยตอบเลย เราถามแล้ว โอ้ นะนี่คือสภาพตอน นี่คือสภาพตอน Oh my God! O S P critical อ่ะ non grata หยุด อ่ะ not welcome ว่ะ อ่ะ not welcome เสียงแบบนี้ อ่ะ not อ่ะ ผมตอบเลยว่า not welcome ครับ เอ บอกแล้วต้องเป็นนักเรียนที่ดีได้ graduate ดูคีย์บอร์ดการนี้ได้เท่าไหร่ B บวกยัง B บวกอีกเหรอเนี่ยฮะ จริง อ่ะ ไม่ดูโฆษณาผมผมไม่อยากดู จริงอ่ะ อ่ะ นะเรานะเราน่าจะเสร็จหมดเสร็จเหมือนที่คิดแล้วโอเคไป โอ้ยครูบังอ่ะ
Oh shit. Here we go again.
อ้าว เฮ้ย เฮ้ย ฮะ เปิดมา เปิด เปิดคลิปมาก็เอาเลยเหรอ เปิดมาเปิดคลิปมาก็เอาเลยเหรอเฮ้ย
What the fuck?
อ่ะ แต่ฉันเห็นว่านายเจ็บเจ็บตัวไปมากพอแล้ว ก็เจ็บตัวมากไหมล่ะตายเลยตายเลยเห็นไหม วันอะไรของยูวะเนี่ย โอ้ โหโดดเรียนเลยโอเคเรามาที่เมืองใช่ไหม โอ้เปิดมา เปิดมาก็ คุณหมออยู่ไหมเนี่ยด็อกเลส คุณหมอครับ คุณหมอคุณหมอมา มีอะไรต้องการคุยเออลืมบอกไปกดกดทีเพื่อไอ้นี่ได้นะทุกคน ขอ prescribe painkiller สิบห้าดอลลาร์เอาไหม อ่ะสิบห้าดอลลาร์ไป ผมรวยอยู่แล้ว painkiller เรียบร้อยครับทุกคน โอ้โห ครูโคตรโหดเลย ดู โคตรโหดทุกคน ดูดิว่าผมพลาดไปอะไรบ้างเรียบร้อยคณิตศาสตร์ ผม miss math test ผมก็ตกชัวร์ นะเมืองเมืองนี้สวยดีโหหิมะตกด้วยทุกคน นะซึ่งเดี๋ยวผมค่อยมาสรุปอีกทีภายหน้าภายหน้าแล้วกันทุกคน ตอนนี้ผมมันร้อนมากเดี๋ยวค่อยไปสรุปอีกทีตอน ตอนตอนหน้านะเพราะว่าตอนเนี้ย อากาศโคตรร้อน ไม่เหมือนไม่เหมือนในเกมเลยโอเคคลิปนี้นะต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายจ้า